โอ้โหเฮ้ยได้มาแล้ว
แอนมาแล้ว
โหแม่งพุ่งมาเลยอะ
โอ้โห
สองตัว โอ้ย มึงจะหยาบไปแล้วเอามีดมายิงกูเนี่ย
อยู่ฮออยู่ฮอ
Spike planted.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ
One enemy remaining.
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
โคตรเอา
จริง
เสือกปิดไม่มิด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเด็กเหี้ย
Reyna, time to hunt.
ซนยังนะมึงเนี่ย
ลอง skill ลอง skill
ไม่รอกับคนอื่นนะรอกับเพื่อนไอ้สัตว์
แตก
พ่อมึงอ่ะสัตว์นัดเดียวเข้าหัว
Spike down.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
One enemy remaining.
โบเอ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 โบ
อ๋อ
เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โหเฮียเข้ามาแล้วเจ็ด
สาย สวยระวังเลน่าตะไน
Spike down B. One enemy
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ตัวท้าย
เออ
You were a boulder. I am a mountain.
ยิงตัวตายตัวยิงตัวตายตัวเนี่ยจะกลัวเหี้ย
ขอปืนหน่อย
กูต้องให้ปะ
แล้วแต่มึงไอ้สัตว์กูใช้ปืนพกนะทั้งนั้นอ่ะ
เบสบอกแล้วแต่มึง
เท่าไหร่นะ2,800
เออ2,800
คือทั้งเซตไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยบุกบุก
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ย
เอาว่ะ
74
โอ้โหว้าว ตาปีรับตาปี
มึงกลัวมัน stream snipe มึงไงไอ้เหี้ย
เออแต่ไม่แน่นะหมาย
ไม่เดี๋ยวปืนโผล่
มันสไปตกที่ไหน
นี่
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
โอ้ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
แตกแต่ไม่ทันได้แตก
มาเติมหน่อยบีมาเติมหน่อย
เฮ้ยโย
Rest.
ทะลุไป
ใครก็วาร์ปไว้
ลองมีลองมีลองมีลอง
เป็นกูเองเมื่อกี้เข้าวับ
โอ้ย
เอ้าเหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย52
Your duty is not over.
บีลองบีลองหมดเลยบีลองหมดเลยบีลองหมดเลย บีลองอ้อมไปเลยอ้อมอ้อมอ้อมตามเลน่าไปอ้อมตามเลน่าไปอ่ะ เออ ไปแล้วไปแล้วไป
หนึ่งตัว
เข้าวาร์ปแล้วเข้าวาร์ป
เข้าวับแล้ว
อ้อมแล้ว
รับสอง
ตามไปเลยตามไปเลยคนนึง
ปะ
ตามคือผู้กล้า
ไอสัตว์ไม่มีคนตามกูดิ
กูมาดักแล้ว
กด เออเอาเลยเอาเลย มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
30 seconds left.
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำ
เลยถมเลย
ตั้งไหนอะ
กล่องเขียวกล่องเขียว
Spike down A.
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำเออ
ปืนหน่อยขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อยปืนจิ้วๆอ่ะ แจกหน่อยแจกหน่อยอย่าแย่งกันน้องๆน้องๆอย่าแย่งกัน
ครบยังได้ครบยัง
ไม่เอาอะไรสัตว์เลย
แม่งเหมือนเด็กแย่งของเล่นน่ะ
แจกปืนฉีกน้ำเลย
ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูในฮุก้า หนึ่งตัว
For you.
เหี้ยอะไรขาพลิกไปซะมึง
สไลด์มาขาพลิกไอ้เหี้ย
skill
แรดเข้าวะไอ้เจ็ดเข้าวะไปแล้ว ทางนี้คนน้อยแล้วทางนี้คนน้อยแล้วโถมเลยโถมเลยโถมเลย คนน้อยแล้ว
Placing sentry.
วางเลยวางเลยเบสวางเลย
Placing light
หลังสองหลังสองเด็กสองตัว
ข้างหลังอยู่ข้างหลังเพียบเลย กูตั้งระเบิดแล้ว
ปั๊บมาหนึ่ง
รอซุ่มรอซุ่มระวังเจ็ดด้วย แต่เจ็ดยังไม่เจ็บนะเออเจ็บตาละ อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละสองตัวเลย
ทีทีสองตัว
ทางนี้สองตัวเลย
อ่ะเปลี่ยนกระสุนดังกระสุนดัง
หาตำแหน่งดี
โอ้ยเฮียเอ้ยกูโอ้ไอสัตว์มังกร
ระวังหลังไว้
มันมาหลังแล้วมันมาหลังแล้ว
หามุมที่ตัวเองพอมูฟได้ด้วย
ยาวถอยยาวเลยถอยยาว
รอมันอย่างเดียว
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ย
เอาว่ะ
นิ่ง
นิ่งเลย
นิ่งเลยนิ่งเลย
โยกกันยับยับ
ไวเปอร์ซื้อให้หน่อยได้ไหม
เออไวเปอร์ช่วยหน่อยได้ไหมทำเพื่อนตาย
ไอ้เหี้ยไวเปอร์รวย
ที่หนึ่งอะไวเปอร์
7,000อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ไวเปอร์ทำเพื่อนตายอ่ะไวเปอร์
มือขึ้นเนี่ย
เปอร์ MVP นะเว้ย
มึงอย่าชมมึงอย่าชมไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลุด
ตาหน้าหลุดแล้ว โอ้ โอ้
ยเจ็บเจ็บเข้ามาเออ
มีชุบ
ชุบเลยเบส
Your duty is not over.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
จะชุบอีกรอบนะ เข้าไหมเข้าไหม
เจ็บ
แปดเต็มหน้า อุ้ยเฮีย
โอ้ แตก
Spike down B.
โอ้โห เอ็ดปะ
กูบอกแล้วอย่าชม อย่าชมอย่าชม
อ่ะบีมาก็ไปทางบีแล้ว
เตะตาย
ไอ้เฮียเหลือสามตัวโถมโถมนี่โถมนี่
ไอ้เหี้ยกูต้อง
เฮ้ยเฮียอยู่นี่เออโถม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 ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮียเจ็ด
ไอ้เหี้ยมั่วหมด
โถมโถมเอ้ยเฮียกูเว้ย
หัวสวยเนี่ยค่ะ
เดินชนกัน
Enemy
เหี้ย skill เต็ม skill เต็ม max เลยลุงอะ
ไอ้ลุงเห็นตรงกลางอะลุง
Rest.
ลุงลุงลุงบอกลุงเหวออะไรเฮียมีตัวนึงลุง
ข้างหลังข้างหลังเบส
Standing.
ขวา
มันแหลกวะวะอ๋อมันแหลกปิง600สัตว์
Good attempt.
ชุบชุบชุบเดี๋ยวอย่าชุบลุงนะ
อย่าไปชุบลุงนะ
ชุบกูก็ได้น่ะ
เฮ้ย15 วิไม่ทันแล้วอย่า15 วิแล้ว15 วิแล้วแต่ถ้าจะชุบเอาปืนก็แล้วแต่
10 seconds left. One enemy remaining.
มาอีกตัวมาอีกตัว
อยู่กลางอยู่บ้านมัน
เก็บแล้ว
Reloading.
เดี๋ยวไปอีกตัว
Here.
One enemy remaining. Flawless.
สัตว์ดีแม่งเป็นพกทั้งคู่เลยเฮีย
ไหนวะ
กลางเหรอ เฮ้ยเฮีย
กลางกลางกลางข้างบนอ่ะ
Remove.
เรียบร้อย
มาได้ไงอ่ะเจ็ดอ่ะ
Get out of my way.
โอ้โหค้างแล้ว
นี่อะไรมึงชอบมาเก็บ
บีมีนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรามาค้างแล้วแม่งแบบ
เฮ้ย
ทำให้เจ็ตมันเห็นว่ากูอยู่ไหน
สวย บอมตก บอมตก
Spike down A.
มันอยู่ตรงนี้
เฮีย
Spike planted.
Variable removed. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ตัวหนึ่ง
แก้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 เดี๋ยวแก้โอ้โหสี่ไอ้สัตว์กูไม่ได้แก้ตั้งนานลืม
อุ้ย
โอ้โหลัดแม่งเอ้ย
ไปดิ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 
บน
ขวา
ไอ้สัตว์อยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
Spike down B. One enemy remaining.
แต่เลน่าอยู่บนเลน่าอยู่ล่างเลน่าอยู่ล่างดูล่างเลย
ไอ้เหี้ย
ซ้ายเบสซ้ายดูล่างซ้ายตรงเพื่อน
Last player standing.
รอเลยรอเลย
The hunt begins.
ไปนู่นแล้ว นั่นแหละ รอ ลงนิดนึง
อีหันแรงหันหลังให้กู
ไอ้เหี้ย หัวคว่ำไปดิสัส
Anyone?